เที่ยวสุดท้าย ก็ย้ายบ่อครับวันนี้ ย้ายบ่อครับ ไปขุดหน้าดินครับ ดินดานไม่มีใครเอาแล้วครับตอนนี้ ย้ายไปเอาหน้าดินสักวันหนึ่งครับ ถ้ามีงานแปลงก็จะกลับมาเอาอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เที่ยวสุดท้ายครับนี่ โอ้ย วิ่งปากบ่อคนเดียวเลยเนาะ วิ่งปากบ่อคนเดียวเลยเนาะ ได้กี่เที่ยวปากบ่ออะ ได้กี่เที่ยวแล้วนี่ ห้าเที่ยวนี้ โอ้ ไม่แบ่งเลยเนาะ
แบ่งแล้วครับ ว่าคน
โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว ดินแข็งดิ ดินแข็งดิ ถ้าให้แกขับ ให้แกขับ เดี๋ยวแกงัดสายไฮดรอลิกแตกอีกเนี่ย เราค่อยๆ เกาดิ ดูแกงัดเอา แกงัดเอาเนาะ คุณปู่เจอดินแข็งครับวันนี้ ฝานวมใส่เองเลยครับ
ขาแรงมาเอง ขางัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดเลย ดูอะ แต่รถมันก็แรงดีอยู่ แต่กลัวจะสายไฮดรอลิกแหละ ฟันไม่มี ฟันมันหมด ทมิงหมดเนอะ ฟันหมดเลย ดูว่าทู่มาแล้ว ถ้าฟันมีอะน่าจะเข้าดีอยู่
สั้นหมดแล้ว
สั้นหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูไอ้งานลอกหน้าดินครับ บ่อต่อไป บ่อนี้พักไว้ก่อนครับ บ่อนี้ มีงานแปลงแล้วก็มาลง เทนี่ห้าเที่ยว ไป อ้าว พี่ฝอยถอยไปแล้วครับ เทให้เจ้าของดินอีกห้าเที่ยวครับ มาแล้วครับ พี่ฝอยมาแล้วครับ เป็นนักบอลครับคนนี้ วันนี้ไปแข่งที่ไหนไม่ได้ครับนี่ นักบอลโรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคารครับคนนี้ มาวิ่งดินช่วย วิ่งดินช่วยตาครับ มาแล้วครับ เสี่ยก๊อฟ เนี่ย ถอยเทตรงนี้ครับ จะปลูกกระท่อมครับ เจ้าของที่ครับ ได้แล้วครับ หนึ่งเที่ยว 210 ครับ ทำเครื่องมาใหม่ก็สบายครับ ไม่ต้องเร่งเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาขึ้นเทรลเลอร์ครับ เจ้าคุณปู่มาขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับ ป๋าแนนได้อะไร ป๋านุ้ย นะ มันเครื่อง รถกินน้ำมันเครื่องนี่ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเครื่องล่ะ <laughs> เมื่อไหร่จะทำ ตลาดเธอ รอเวลาก่อน วันหนึ่ง วันหนึ่ง วันหนึ่งไม่หมดลิตรหรอมั้ง มาแล้วมาลิตรได้มาไง โอ้ ใช้ได้อยู่
3 วัน
3 วัน 3 วันลิตรหนึ่ง
3 วันครึ่งลิตร
ป๋าแนนครับ 3 วันครึ่งลิตร กันมาถ่ายน้ำมันเครื่องโมน้ำเด้อ มันมีติ
นัดไปถ่ายปั๊บเป็นต้องลดเลย
กี่ทำมาอยู่ตู่
ไป
ย้ายบ่อ เจ้าคุณปู่ย้ายบ่อครับ ตัวเดินแรงมากครับคันนี้ พี่ก๊อฟต้องล็อกเกียร์ไหมพี่ก๊อฟ ก๊อฟ ถ้าใหญ่ใส่เกียร์ว่างดิ ใส่เกียร์ว่างดิ ได้ไหม ไม่เป็นไร ตัวเดินแรงดีครับคันนี้ ตึบ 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 โยกครับโยก ปึ๊บ เจ้าคุณปู่ตัวเดินแรงมากครับ ตัวเดิน ขึ้นจนชินแล้วครับ ป๋านวม หอมแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เป่ากรองกัน รถปั๊มลมครับคันนี้ พี่บอยมาแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ